ไทยทะเลสวยไม่ช่วยอะไรฮะ
อืม
โอ้รัสเซียของจริงอะ
หัวสลัดรัสเซีย
ของแท้เลยอะค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวดูกันหน่อยว่าการทำงานของตำรวจที่มีความเคร่งเครียดอะคุณผู้ชมเราเข้าใจมากๆเลยนะคะแล้วก็เห็นใจพี่ๆด้วยเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยมันหลากหลายร้อยพันเรื่องจริงๆพี่เครียดมากเลยใช่ไหมคะนี่ก็เลยกลายเป็นวิธีคลายเครียดของพี่ๆตำรวจไทยบางกลุ่มค่ะ
ก็เกินเกินเบอร์
ก็พวกเรามีได้แค่นี้ไงเออแต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นแอลกอฮอล์แบบนี้เมื่อไหร่มัน
อ่า อันนี้ตั้งใจจะแทงหลังกันไหม
อืม
เฮ้ย
คือดูประหลาดอะเหตุการณ์
เหมือนแอบถ่าย
รอ
เหตุการณ์นี้มันดูไม่เหมือนปกติ
เออ เหมือนแอบถ่าย
คือคนเนี้ยดีดอยู่คนเดียว
ค่ะ
อืม
ตัวคนอื่นก็มีนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบ
นี่นั่งปรบมือ
ไม่ได้แรงเท่านี้
แสดงว่าคนที่นั่งหน้าต้มยำ
อืม
อ่า
มีความแซ่บ
อืม
กฎแห่งต้มยำเปรี้ยวนำเสมอแบบนั้นหรือเปล่าคุณผู้ชมโอ้
เอา แต่ถ้าทำแบบนี้มีความผิดตามกฎหมายต้องเรียกสอบรายตัวนะฮะ
อันนี้เขาวิ่งเขาเต้นอะไรกันจบไปยัง
ตั้งแต่ปีใหม่
อ่า
เออ
ใช่ไหมฮะ
นี่มันจะสิ้นเดือนแรกอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่มีแล้วปาต้งปาร์ตี้
อ๋อ
ไม่วิ่งอ่ะวิ่งกันเสร็จยังงานวิ่งที่เขาชอบจัดกันอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ยังไม่เสร็จฮะ
อ่า
ยังมีอีกหลายหลายสนาม
ทั้งวิ่งทั้งเต้นใช่
ค่ะค่ะ
อ่าครับครับ
ไหมเออเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าตามพี่กันจอมพลังไปช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อยฝั่งของผู้ที่เสียหายเนี่ยบอกว่าผัวเก่าบุกมาที่บ้านจุดไฟเผาเผาเสื้อผ้าทำร้ายร่างกายเมียไม่พอจะเผาลูกสาววัยสิบห้าปีงานนี้หวิดวอดทั้งบ้านครับ
อะ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ผิวแห้งมาก
เพราะยิ่งอากาศแห้ง ยิ่งเจอมลภาวะ แถมชอบอาบน้ำอุ่นอีก อาบด้วย บี Pantene Sensi Control Daily Wash และโอบด้วย Daily Control Moisturizing Cream ช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นได้ยาวนาน ดูแลผิวให้ครบ loop ด้วย บี Pantene
จุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ว้าวกว่าเดิม พร้อมชนปัญหาผิว ฝ้าแดด ริ้วรอย ผิวหมองคล้ำ boost ผิวดูฉ่ำ บล็อกแดดด้วยจุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ดีจนต้องบอกต่อ
ซื้อดัชมิลวันนี้ สแกนบนกล่องได้ทุกสินค้า มีสิทธิ์ได้ถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง เปลี่ยน point เป็นส่วนลด ต่อที่ สอง ใช้ point แลกของรางวัล ต่อที่ สาม ใช้ point ลุ้นของรางวัลใหญ่ ทุกสินค้าของดัชมิลสะสมได้ สแกนเลย ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
มาม่าโอเคสควิดอิง สักเกมไหม
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
Get ready to see it all. Zoom in without losing anything. Experience the power of เอ ไอ Redmi Note fourteen Series ปังทุกช็อต เป๊ะด้วย เอ ไอ
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่มเบลนด์แอนด์บรูเขารู้กัน
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน ยาดมสมุนไพรตรามังกรทอง หอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถ
เจ็ดโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยสำหรับผู้ปกครองที่ให้ลูกๆที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ขี่มอเตอร์ไซค์เองฮะเพราะเอาเข้าจริงเนี่ยวิจารณญาณของน้องๆนะครับจะไม่เท่ากับผู้ใหญ่เลยครั้งนี้น้องวัย สิบสี่ ปีขี่มอเตอร์ไซค์พาเพื่อนจะไปซื้อขนมครับปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุนะครับถูกรถบรรทุกเฉี่ยวชนชนเข้าไปเต็มแรงจนเจ็บสาหัสหนึ่งรายส่วนอีกคนไม่รอดครับ
ไม่ใช้
หวิด หวิดตายนะเนี่ย
เอออ่ะมาดูความเดือดร้อนของผู้หญิงคนนี้หน่อยนะครับมาร้องเรียนกับพี่กันจอมพลังฮะทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของผัวเก่าผัวเก่าโหดขนาดไหนบุกมาถึงบ้านมาทำร้ายร่างกายสาวคนนี้แล้วเธออยู่กับลูกสาววัยสิบห้าปีจังหวะที่ลูกสาวเนี่ยจะช่วยเข้าไปห้ามไม่ให้ผัวเก่าคนนี้ทำร้ายแม่เธอนะครับปรากฏว่าเขาเอาไฟขึ้นมาจุดแล้วมีกระป๋องคล้ายๆกระป๋องสีไหมฮะเป็นสเปรย์ที่พ่นไปปุ๊บเนี่ยไฟมันลุกท่วม
เออเออ ไฟมันฟู่
โอ
เลย
้
จุดไฟเผาพยายามจะเผาบ้านไม่พอนะครับงานนี้มีหลักฐานว่าพยายามจะเผาลูกสาวของผู้เสียหายต่อหน้าต่อตาก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาร้องขอความเป็นธรรมกับพี่กันจอมพลังครับ
กฎหมายได้ครับ
อืมแต่ก็รถใหญ่นะทางที่ดีไม่ไม่ขับใกล้อะคือจะดีที่สุดเลยค่ะเอาเลี้ยวเข้าหมู่บ้านกันหน่อยดีกว่ามาคุณผู้ชมครั้งนี้เป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแต่ไซส์น่ะไม่เท่ากันค่ะ
รถใหญ่ ฮะ
แทบมองไม่ทันเลยนะคะรถคันที่มีกล้องเนี่ยเขาขับออกจาก